คุยกันในเรื่องของความรู้สึกกัน พอเวลาเรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันอ่ะคุยเรื่องงานมันจะง่าย จริงไหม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 คุยเรื่องงานมันก็จะง่ายเวลาแก้ไขปัญหางานมันก็จะง่ายแต่ลองถ้าโหจะงานคือเราอยู่บริษัทฝรั่งก็จริงเถอะฝรั่งมันก็จะดูเป้าหมายอย่างเดียวใช่ไหมมันจะไม่ได้ดูเรื่องของวัฒนธรรมมันไม่ได้ดูเรื่อง การสร้างองค์กรที่ไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน ด้วยความที่สวยงาม ชะมดชะม้อยแต่เรามันต้องรักษาความเป็นไทยเอาไว้ความชะมดชะม้อยมันต้องมีความน่ารักมันต้องมีแล้วก็ความอิ่มเอมใจมันต้องมีทำงานด้วยความอิ่มเอมใจต่อกันน่ะ แก้ปัญหามันจะง่ายกว่าคนอื่น เวลามีปัญหาติดมันจะง่ายกว่าคนอื่นมันจะต้องเป็น auto ไหลไม่ใช่ auto ติด บางทีมันติดมันไม่ได้ติดที่เรื่องอะไรนะมันติดที่เรื่องของคนนั้นนะ จริงไหม อย่าให้ความรู้สึกมันหงำกันเข้าใจคำว่าหงำไหมหงำ หงำ โอแลบเหรอโอเคหงำหงำ อะไรอย่าให้มันหงำกันระดับ manage ด้วยกันนี่มันต้องคุยกันแบบลื่นที่สุดแล้วต้องลื่นเพราะแล้วพอไอ้ข้างล่างมันติดมันก็จะต้องเราจะได้ไปแก้ถูกข้อ ปัญหาทุกวันเนี่ยองค์กรนะมันมักจะแก้ผิดข้อพอแก้ผิดข้อปุ๊บมันก็จะเฉียดไปเฉียดมาแล้วก็ไม่จบสักทีมันก็แก้กันไปแก้มาผมเห็นแล้ววนมา10 ปี 20 ปีก็ยังเหมือนเดิมเพราะแก้ผิดข้อเพราะนั้นมันต้องแก้ให้ถูกข้อถ้าแก้ถูกข้อปุ๊บมันก็จะลื่นเลยทีเนี้ยมันก็จะเป็น auto ไหลจริงๆไม่ใช่ auto ติด เหมือนกันพอระดับ manage ได้แล้วปุ๊บไปจับกลุ่มระดับ sup ก่อน ระดับ assist ก่อนใช่ไหม assist แล้วก็ไป sup แล้วก็ที่ไประดับ operate ก็ว่ากันไปนะครับจะทำรูปแบบไหนก็ว่ากันไปอันนี้เป็น guideline ให้เฉยๆนะเพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเป็นทำงานเป็นรูปแบบฝรั่งโคมคามโคมคามบูล้างผ่าระเบิดเขาเผากระท่อมไม่ได้เข้าใจไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องแบบทำงานเป็นแบบ น่ารักอ่ะเป็นแบบคนไทยอะไรเงี้ยเราก็มีสไตล์เป้าหมายอ่ะโอเคอ่ะดีอยู่แต่สไตล์ไทยอ่ะมันต้องมีบ้าง